มาครับ วันนี้เราได้น่องลายมานะครับ แล้วก็เรามีน้ำจิ้มเก่าเหลืออยู่นะ น้ำจิ้มขมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำ เขาคล้ายๆ รวนนะครับ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มลงไปซดน้ำนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำมันยังไง ไป มีสูตรเด็ดเคยบอกนะครับ พ่อผมเคยสอนว่า ถ้าอยากให้เนื้อมันนุ่มนะครับ นุ่มแล้วก็กินง่ายเวลาเคี้ยวนะครับ นี่ โรยด้วย 40 ดีกรีเข้าไป หมักไว้ประมาณสัก 5 นาทีนะครับ แล้วก็เอาไปทำนั่นแหละ รสชาติมันจะดี หมักเนื้อแล้วก็หมักคนด้วย <laughs> ไปชน จวด แล้วก็คนนะครับ คลุกๆ หน่อย หมักทิ้งไว้ให้แอลกอฮอล์มันเข้าสู่เนื้อนะครับ ไปสัก 5 นาที มาครับ เรียบร้อยนะครับ นี่ เนื้อเราหมักทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีได้ละ แอลกอฮอล์กัดความเหนียวของอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะ คิดว่า <laughs> ไป เดี๋ยวเราปรุงรสกันก่อน แต่ว่าเดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกัน ไป รอชม มาครับ น้ำเริ่มได้ที่แล้ว อันนี้ใส่ไปก่อนเลย เกลือนิดหน่อยนะครับ อันนี้จะเป็นเพลี้ยวัวนะครับ เพลี้ยสดนะ ผมไปแช่ฟรีซไว้ ใส่ลงไป เราจะปรุงรสให้มันเสร็จเรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่เนื้อตัวนี้ทีหลังนะครับ เพราะว่าเราจะไม่อยากให้มันสุกแบบสุกเลยอะ อยากให้มันแบบว่ามีเดียมมีเดียมหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเหนียว อ่ะ ไป ลูกโดด น้ำปลานิดหน่อยนะฮะ ไม่ต้องเยอะ พอได้กลิ่น พ่อใหญ่สู้ครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่เข้าไป แล้วก็อันนี้น้ำจิ้มเรานะครับ เหลือไว้เมื่อวานนะ อันนี้มีถามใส่นี่คือไม่ต้องปรุงอะไรมากมายเลย อันนี้มีครบ มีดี มีขี้เพี้ย มีพริกป่น มีอะไรครบนะครับ ไป เสร็จเดี๋ยวเรารอน้ำเดือดกันนะครับ เดี๋ยวเราใส่เนื้อกัน ง่ายๆ นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายๆ มาครับ เรียบร้อยแล้ว น้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ กลิ่นขี้เพี้ยนี่ลอยมาเลยเต็มจมูกเลย เดี๋ยวมาชิมรสชาติก่อน ขมอำลำ เด็ดเลยครับทีนี้ มา ขั้นตอนนี้เราก็ใส่เนื้อไปเลยนะครับ เราไม่ต้องใส่นานนะครับ พอแบบให้มันแบบมีเดียมมีเดียมนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ โอ้ นะ อันนี้ก็จะเป็นต้นหอมซอยนะครับ แล้วก็โหระพาใส่ไป แค่นี้นะครับ เสร็จแล้ว ไม่ยาก เดี๋ยวเราไปชิมกันนะ เนี่ย เอาแค่นี้พอ เนี่ย ดู โอ้โห ทีเด็ดเลย ไปชิมกัน มาครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับ อะไรวะ น่องลายนะครับ น่องลายอุเพียนะครับ นี่ ซดน้ำร้อนๆ นะครับ นี่ ดู โอ้โห สุดยอด นี่ มา เรามาจวดกันก่อนนะครับ น่องลายนี่มันอร่อยจริงๆ นะ มา จวด ชน โอ้ สุดยอด มา ซดน้ำร้อนๆ นะครับ ขมอำลำ นี่ดูน่องลาย นี่ครับ ร้อนๆ เลย ไป อร่อย นุ่ม เนี่ย ถ้าไม่แช่เหล้านะ มันไม่ใช่อย่างนี้ อร่อย นุ่มอ่ะ เนื้อนุ่มเลย ไป อร่อยจริง พ่อแม่เอ้ย แซ่บคัก โคตรโล่งคอเลย ยอด เหมาะเหล้าแก้มแก้มจริง ว่าอะไรก็เปรี้ยวปาก ไป ลองทำดูนะครับ ตามสูตรนะครับ เดี๋ยวลงให้ในสายเมานะครับ YouTube นะครับ เดี๋ยวลองไปทำดู ไม่แน่ใจดีอาจจะลงที่ TikTok ด้วย <laughs> คลิปนี้แหละ ไป เปี๊ยะ สุดยอด เหล้าก็เด็ด กับแกล้มก็อร่อย หาที่ไหนได้ ว้าย วันนี้กินคนเดียวนะ <coughs> กินในนี้ได้ ไม่เป็นไร ดู กินหมดนี่ไม่ไหว อร่อยจริง ไปลองทำนะครับ อร่อยมาก เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ อย่าลืมเมาไม่ขับ สวัสดี